เบียร์รับโทรศัพท์ให้เฉย
เนี่ย50 บาท อลังการมาก เจ๊คิดตังค์ให้ด้วยครับ
จ้า
มีเกาเหลาถุงเกาเหลาหม้อหนึ่ง
หม้อหนึ่งกับอีกหนึ่งถุงเนาะ
แล้วก็อีกหนึ่งถุง
เป็น 100
100แล้วก็อะไรนะยำหนึ่ง
ลวกจิ้มหนึ่ง
ลูกจิ้มหนึ่งข้าวหนึ่ง
160 165น้ำกรดไม่มีเนาะ
น้ำขวดมีขวดหนึ่ง
165 175 180
โอเคครับ
จ้ะ
นะครับ ขายมากี่ปีแล้วเจ๊
ตั้งแต่รุ่นพ่อป่ะ
รุ่นพ่อฮะรุ่นพ่อเลย
ถ้ารุ่นพ่อก็50 ปีขึ้น
รุ่นพ่อ50เลยเหรอโอ้ แล้วเจ๊ขายกี่ปีอะ
ต่อจากพ่อมาน่าจะประมาณ 30ได้แล้ว
30โอ้ก็นานนะ โอเค ขายมา50 ปีเพื่อนๆ
พ่อพายเรือขายตั้งแต่ชามละ50 ตังค์ชามละบาท
โอ้พายเรือขาย คลองนี้ป่ะคล
คลองบางแก้ว
คลองนู่นคลองสวนตอนแรกขายอยู่คลอง
องสวน
ตั้งแต่คลองของเจ้าก่อน
สวนคลองเจ้าอ่ะ
อ๋อคลองเจ้า ของเจ้ามันฉะเชิงเทราใช่ไหม
ใช่
ครับ
เนี่ยถูกจริงๆร้านนี้เนี่ย กะเพราก็30เนี่ยกะเพรา พริกแกงเนี่ยนี่ก็30เหมือนกัน ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาไปดูกันนะฮะไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีนะ
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
<laughs> จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่ Channel
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ
พี่อาตัง ตาทุมต้มเนื้อสารพัดนะฮะรสเด็ดจี๊ดจ๊าด เนื้อตาทุม มี หม้อไฟหมูก็มีนะเนื้อก็มี หมูต้มยำเนื้อต้ม เนื้อเนี่ย หม้อไฟสารพัดเนื้อ เตี๋ยวหมูต้มยำเตี๋ยวเนื้อ ยำหมูยำเนื้อ เปิดประมาณ10 โมงนะร้านนี้พวกบ่าย 2ก็ปิดแล้ว
เป็นหม้อไฟที่อยาก
นี่ฮะใส่ถุงกลับบ้านทูโกกลับบ้าน
เอาอะไรก็สั่งดูที่
ตรงนี้เป็นอาหารตามสั่ง ข้างในโต๊ะจะไม่เยอะมีประมาณ 3-4 โต๊ะ
ทำตามบินแล้ว
นี่เรามายังไม่เที่ยงเนี่ยเที่ยงพอดี แต่บินมารออยู่แล้วครับ
อะไร ก็ปัญหาไม่ยากอีกแล้ว จากอะไรซ้าย
ด้านในเป็นตึกอพาร์ตเมนต์ คนอยู่อพาร์ตเมนต์นี้ก็สบาย ลงมากินเลย เนี่ยฮะโชยแค่นี้ ประมาณ
ตามคิวเลยครับผมตามบินเลย
5 6 5 6 โพย 7 โพยประมาณนี้ครับ ตรงนี้เป็น เนี่ยผัดกะเพรา ตามสั่ง คนไม่กินเนื้อเขามีหมูด้วยนะ ตะทุมนั่งอยู่ข้างในนี้
ยำใส่ทุกอย่าง
ของหนูใส่ทุกอย่าง
ตาทุมต้มเนื้อสารพัดนะครับ
คนคล้ายๆกันเลยยังไม่ออก
มัน เราจะกินมันอะไรนักหนาเนี่ย เอาของหนูตักให้หมดเลย
เฮ้ยเผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมากจ้ะของหนู ใส่เข้ามาอีก หากินเขาอยู่ อืม
ผมเอาหมูชิ้นไข่ดาว เอาหมูชิ้นไข่ดาวใส่ ใส่สอง
ใส่ผักแยกไปต่างหากถุง เอาผักแยกไปต่างหากถุง ปล่อย ของพี่เขามี8อันนี้พิเศษ80นะ2ชุดแล้วก็ยำ50 8 2 16 16กับ5 20ของพี่210 บาทสแกนได้
นี่เป็นยำ
ของพี่ให้มา300ใช่ป่ะ ตอน85เนาะ ข้าวไหมจ๊ะ
เอาข้าวอันนี้เดียวครับข้าวนี้เดียว นี่ครับมาแล้วครับ เกาเหลาหม้อไฟ50 บาทขายได้ไงเนี่ย ไม่เข้าใจ เขาขายแค่50 บาทนะ เป็นร้านอยู่ในซอยแถวเทพารักษ์ มันเป็นเคลียร์ดู ก็คือเป็นเนื้อธรรมดาไม่ได้ว่าโกโปงโกเบหรือว่าเป็นเนื้อเกรดที่ดีมากนะก็เป็นกึ่งเศษเนื้อกึ่งเนื้อพวกม้ามพวกอะไรพวกนี้ฮะ มีผ้าคีริ้วมีอะไรปกติ มีม้ามมีปอดนี่เป็นม้าม คือ50 บาทก็ถือว่าถูกมากแค่ ค่าล้างหม้อก็เหนื่อยแล้วนะคุ้มป่ะเนี่ย นะครับผ่านไปมาลองแวะมาชิมกันดู นี่เป็นยำเนื้อเขานะ30 บาท นะครับ เราสั่งไปอย่างสั่ง3อย่างสั่งเนื้อลวกจิ้มอีกอย่าง ครับนี่เป็น ลวกจิ้มเนาะ นี่ฮะ50 บาทนะ อลังการอยู่เหมือนกัน คนหนึ่งนี่อิ่มเลย สมัยนี้ร้านในกรุงเทพบางร้านนะ แค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ชามละ100นะ นี่50 บาท รวมนี่ด้วยรวมนี่ยังแค่ไม่ถึง100เลย85 บาทเองเนี่ย
ข้าวเปล่ากะเพราหมูสับ
ครับเนื้อลวกจิ้ม30 บาท